ป่นปลาทู แซ่บ สวัสดีค่ะค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะมื้อนี้น่าได้อาหารแลงค่ะพี่น้องจ้าป่นปลาทูย่างค่ะพี่น้องป่นเองค่ะป่นแบบว่าป่นแห้งจ้ะพี่น้องจ้าแล้วก็นี่เลยค่ะแกงอ่อมที่นัดไปเก็บผักชีล้อมฝรั่งนั่นแหละค่ะพี่น้องแกงอ่อมผักชีล้อมใส่ไข่ปลาค็อดค่ะพี่น้องจ้าแล้วก็ใส่ไข่นำจ้าให้มันข้นๆเนาะค่ะ หอมๆเลยจ้ะพี่น้องจ้าอันนี้เป็น ผักชีล้อมแบบสดเนาะค่ะน่าอยากลองแจ่วแบบสดแล้วก็ ใบกระเทียมป่าแบบสดแล้วก็ดอกกระเทียมป่าแบบสด แล้วก็มีบรอกโคลีอยู่ใต้นี่เนาะค่ะพี่น้องจ้าแล้วก็นี่เลยค่ะ ข้าวสวยจ้ะข้าวสวยจานหนึ่งห่อนๆจ้ะมาจะแซ่บๆนำกันค่ะ ก่อนไปกินจะในกระฝากเป็นกำลังใจนะในเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะจะได้บ่พลาดทุกคลิปที่ Natta ลงจ้ะอ่ะมาจ้ะยาวเลยค่ะเฮาบัดเนี่ย มาจ้ะแซ่บๆนำกัน หัวแรกเด็ด ป่นแห้งๆจ้ะ จับ พริกย่างกระเทียมย่าง หัวพริกน้ำ มาลองเจียวเนี่ย ผักชีล้อม เขาก็มีกลิ่นหอมๆเลยจ้ะ บอกว่าถือคือกัน แต่ว่าก็เป็นตาแซ่บอยู่จ้ะกินเขาค่ะ ขายผักกาดฮีนบ่หรือจังไหนก็บ่แน่ใจค่ะกินเขาน่ะ จำปนคำใหญ่ๆจำปนคำใหญ่ๆพี่น้องจ๋ามา ชอบ ทำยังไง อืม โอเค ลองปรุง แซ่บๆป่นปลาทู มาสดน้ำอม เฮ็ดงานซอยสามีเบิดมื้อมื้อนี้ ข้าแบบปรับปรุงบ้านจ้ะพี่น้องจ้าก็เลยแบบยากยากแน่ค่ะ อืม มีหลบโดดพร้อมจ้ะ น้ำจะเย็นเบิด เพิ่นอันนั้น เอาเครื่องทำความร้อนมาขัดทรายนะเพิ่นจะเพ่นสีใหม่ บัดนี้น้ำมันก็กระเด็นออกจากอันนั้นก็แล่นลัดพอปานอีหยัง เพื่อจะได้กิน ผักซีล้อม ตอนนั้นนำมาออมแซ่บแซ่บพี่น้องจ๋า อืม ไข่ปลา อืม กระเทียมป่า ซีลง เห็นน้องผู้หนึงบอกว่า น้องฝ้ายเนาะจ้ะ เห็นบอกว่าเอาลวกแจ่วป่นกะแซ่บว่าซั่นน่ะ ว่าสิลองลวกอยู่แต่ว่าลวกกะแซ่บคือน้องเพิ่นว่าล่ะจ้ะ แต่มื้อนี้อยากลองแบบสดๆว่ามันสิเป็นจั่งใด อืม ยังมีความรู้สึกว่า กลิ่นเขาออกคล้ายๆเอ่อ ยอดอีหยังน้อ บักกอกจ้ะยอดบักกอกน้ำ ยอดบักกอกที่เขาเจียวกับป่นกับลาบน่ะประมาณนั้นกินแบบนั้นแต่ว่ามันสิบ่ออกเปรี้ยวเด้อจ้ะแต่มันสิกลิ่นหอมแบบนั้น แซ่บอยู่จ้ะ หอมแดงแขกจ้ะ ปลาทู หนึ่งตัวหนึ่ง ครับ ครับ ไข่ปลา ผัก ดอกมันนะมาประดับซื่อๆจ้ะ นัดคิดว่า อาจจะไปพัดใส่ตับ ไว้เฮ็ดมื้อหลังนำมาประดับซื่อ ป่นปลาทู แซ่บ ฮ้อนกับเผ็ดตีกัน อืม ยำถือข่าอ่อน ข่าถือมาจากเมืองไทยเหรอจ้ะ คือว่าตากแห้งนะจ้ะ เอามาแกงมาออม มันก็ยังกลับมาคืนสภาพคือเก่า ไข่ปลา อะไรลูก ฝรั่งเหมือนมาจบ จ้าพี่น้องจ้า แล้วก็ขอจบไว้แค่นี้เนาะค่ะ ก็แซ่บหลายค่ะพี่น้องจ้า แต่ว่ากินต่อบ่ได้ เพราะว่าลูกมาส่อง สงสัยแฟนนัดก็เอิ้นใช้งานนี่แหละค่ะ เพราะว่าในห้องนั่งเล่นบ่ทันแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ยังคายากอยู่ ห้องนั่งเล่น ถ้าเกิดว่าห้องนั่งเล่นเสร็จแล้ว ห้องลูกต่อบัดนี้ค่ะ ปรับปรุงไปทีละห้องทีละห้องไปนะคะพี่น้องจ๋า บ่แล้วง่ายดอกจ้ะพี่น้อง ค่อยเฮ็ด ทยอยทยอยไปจ้ะ ก็ถ้าเกิดว่ามักคลิปนี้จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจนัทแหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะ สิได้บ่พลาดทุกคลิปที่นัทลงจ้า สำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ